คลิปนี้พามาดูคิงคองนะครับ ที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ สวนสัตว์พาต้านะครับ จะอยู่ชั้น 7 นะครับ ตรงนี้ก็ขายเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีเตารีดพัดลมนะครับหม้อหุงข้าวนะครับ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขายพวก พัดลมนาฬิกานะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ เสื้อสวยๆนะครับ ตัวละ100 บาทนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ ฝั่งนี้150เสื้อผ้าราคาใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนมากจะราคา100 150นะครับ ก็เป็นอีกห้างหนึ่งนะครับ เป็นห้างที่ทุกคนชอบมาเดินนะครับ สมัยนั้นนะครับ เป็นห้างในตำนานเลยนะครับ ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ คนเขาจะชอบมานะครับ เพราะว่ามีสวนสัตว์อยู่ชั้นบนนะครับ อยู่ชั้น 7 นะครับ ร้านตรงนี้ก็เสื้อผ้าเยอะเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ
ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ตรงนี้เขาเขียนว่าชมสวนสัตว์ซื้อที่เคาน์เตอร์นะครับ ต้องไปซื้ออยู่ชั้น 7 นะครับ ราคาเข้าชมสวนสัตว์นะครับ ผู้ใหญ่ 120 นะครับ เด็ก 80 บาทนะครับ ต่างชาติเด็ก 180 นะครับ ผู้ใหญ่ 300 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้น 7 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนกนะครับ นกฟลามิงโก้นะครับ น่ารักมากเลย เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมสวนสัตว์นะครับ 120 บาทนะครับ ผู้ใหญ่ ได้บัตรมาแล้วนะครับ120 บาทนะครับตรงนี้ ตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้มานานนะครับตรงนี้ 2 ปีที่แล้วก็เคยมาครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นนกเงือกนะครับ นกเงือกก็มีหลายชนิดนะครับ มีแบบตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีนะครับ หาดูชื่อไม่มีนะครับ ชื่อไม่มีบอกไม่รู้อยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นนกยูงอินเดียนะครับ ตรงนี้เขายังเขียนชื่อไว้นะครับ สวยมากเลย นกยูงอินเดียนะครับ ตรงนี้ มีอยู่2ตัวนะครับ ใครอยากกินกาแฟกินน้ำนะครับ ก็มานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศจะดีมากเลย มาถึงตรงนี้ก็จะเจอน้องแพะเลยนะครับ ใครจะซื้ออาหารนะครับ ก็ซื้อเป็นคูปองไปนะครับ คูปองเขาก็จะขายคูปองละ100 บาทนะครับ ก็ให้อาหารสัตว์ได้รอบสวนสัตว์เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น้องแพะเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ฝั่งนู้นเป็นสีขาวนะครับ น่าจะเป็นแพะแคะนะครับ ฝั่งนู้น นี่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กไม่ค่อยได้กินนะครับ ตัวใหญ่จะแย่งกินหมด กินเก่งมากตัวนี้ เดี๋ยวจะโยนให้ตัวเล็กกินบ้างนะครับ มามามาตัวเล็กมาเร็ว ตัวเล็ก ตัวเล็ก <laughs> ตัวใหญ่แย่งกินหมดเลยนะครับ ตัวเล็กไม่ค่อยได้กินนะครับ เวลาผมให้ผมก็จะโยนให้ตัวเล็กก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงทั้งนั้นเลยนะครับ ลิงเผือกนะครับ หรือว่าลิงแสมนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ น่าจะมีหลายสีนะครับ ลิงแสม มีสีขาวสีดำนะครับ เด็กๆก็ชอบมาให้อาหารนะครับ คนเขาก็มาเที่ยวสวนสัตว์กันเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครมาเที่ยวนะครับ ส่วนมากพ่อแม่จะพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นลิงแสมอยู่นะครับ สีขาวออกเผือกเลยนะครับ อันนี้เป็นชะนี ฝั่งนี้จะเป็นชะนีนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้ มีน้ำตกด้วยนะครับทำให้บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นลิงทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคิงคองนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับเหลืออยู่1ตัวนะครับที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ชื่อว่าบัวน้อยนะครับ คิงคองมีชื่อด้วยนะครับ เขาตั้งชื่อว่าบัวน้อยนะครับ เมื่อก่อนมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่1ตัวนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างในนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลย เห็นกินอะไรไม่รู้อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราดูสักพักนะครับว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า ตัวใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายในไทยนะครับ เขากินอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะครับ เหมือนขนมเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ นานมาแล้วนะครับผมก็เคยมาดูตรงนี้นะครับ จะมีคิงคองตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับน่าจะเป็นตัวผู้นะครับสมัยนั้น มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ชื่อว่าบัวน้อยนะครับ เขาได้กินอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่ เขาอยู่คนเดียวนะครับน่าจะเหงามากๆเลย ตอนนี้เขากำลังกินขนมอยู่นะครับสบายใจเลยตอนนี้นะครับ ไปแล้วบัวน้อยไปแล้วนะครับ นี่ก็คือคิงคองนะครับอยู่ที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับอยู่ชั้น7นะครับ ตอนนี้บ่าย3 โมงนะครับน่าจะ3:10 น.ผมมาเดินช่วงเกือบค่ำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับซื้อน้ำซื้ออะไรมากินตรงนี้นะครับ มีน้ำตกนะครับนั่งชมบรรยากาศเพลินๆนะครับ ตรงนี้ก็คือพังพรนะครับ ตัวยาวๆเรียวๆนะครับหางยาวๆนะครับ หน้าตาคล้ายๆหนูนะครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะครับ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย กิ้งก่ายักษ์นะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ ใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็นตะกรวดนะครับ น่ากลัวมากเลย คล้ายๆจระเข้เลยนะครับ เป็นตะกรวดตัวใหญ่นะครับ ไม่ค่อยชอบเลยตะกรวดนะครับ น่ากลัว ตรงนี้คือหนูยักษ์นะครับ คาปิบาร่านะครับ เป็นสมาชิกใหม่นะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้ ตัวใหญ่มากนะครับ หนูยักษ์นะครับ เป็นสมาชิกใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนนะครับ เห็นเขาเขียนว่ามีอยู่2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่เห็น ไปแอบนอนอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็นเต่าหกเหลืองนะครับ แต่มองไม่ค่อยเห็นเลยว่าเป็นสีอะไรนะครับ เป็นสีดำนะครับ อยู่ฝั่งนู้น2ตัว คล้ายๆหินเลย สีดำนะครับ ต้องซูมนะครับ ถึงจะเห็น น้องแกะก็มีนะครับ ตรงนี้ มีทั้งสีขาว สีน้ำตาล สีดำนะครับ น่ารักมากเลย น้องหิวนะครับ ตอนนี้หิวมาก ต้องมีคนมาป้อนอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เป็นแกะนะครับ น้องแกะน่ารักมากเลย เจอแล้วหมูนะครับ หมูตัวใหญ่นะครับ หมูอูดๆนะครับ น่าจะหนักเป็น100 กิโลเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพามาดูม้าแคะนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ สีดำแถบขาวนะครับ ม้าแคะพันธุ์เชสแลนด์นะครับ ตัวก็เล็กๆขนาดนี้นะครับ กินเก่งนะครับ กำลังกินเก่งเลย สีดำขาวนะครับ น่ารักมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลิงสแมนะครับ ขนก็จะออกสีน้ำตาลออกดำนะครับ มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ตรงนี้ พามาดูเต่ายักษ์นะครับ เต่าซูคาต้านะครับ เป็นเต่าที่ใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ยังมีใหญ่กว่านี้ก็มีอีกนะครับ ผมเคยเจอที่สวนจตุจักรนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นลีเมอร์นะครับ เป็นสัตว์ที่ว่าเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์นะครับ ตรงนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับในโลก เขาไม่มองหน้าเราเลย เขาหันหลังให้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาที่ชั้น 6 นะครับ ชั้นนี้ก็แสดงพวกสัตว์น้ำนะครับ ตรงนี้เป็นงูหัวกะโหลกนะครับ น่ากลัวมากเลย เป็นงูที่อยู่ในน้ำได้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ สวยมากเลย ออกสีแดงๆนะครับ เจอแสงไฟแล้วออกสีแดง สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปลาดุกนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ชื่อว่าปลาดุกน้ำไนเจอร์นะครับ ตรงนี้เขาก็มีการแสดงสัตว์น้ำนะครับ อยู่ที่ชั้น 6 นะครับ ของห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ บัตรราคา 120 บาทนะครับ